ว่าหลักของสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินเดินไปเนี่ยมันผิดทางไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกทุกๆมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมยกเลิก สวมหน้ากากยกเลิกเปิดสถานบริการนะครับสถานที่ท่องเที่ยวปกติแล้วก็ไม่มีการสวมหน้ากากเดินทางไปอย่างพื้นที่สาธารณะกำลังจะเป็นปัญหาให้กับสหรัฐอเมริกาวันนี้คงเป็นคำตอบครับ เปาซีซึ่งเป็น ผู้ให้คำปรึกษาสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันตรงกันนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแย่ลง ระยะเวลาจากวันนั้นเนี่ยนะครับที่เปิดให้ปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่แย่ลงอย่างที่ นะฮะไม่แปลกใจสำหรับผมนะ ในขณะเดียวกันหลักคิดที่สหรัฐทำเนี่ยไทยเคยเอามาทำนะครับและก็ประสบความล้มเหลวเรื่องของการเปิดประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มาอยู่นอกสถานที่กันนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศครับการต่างประเทศแน่นอนฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่กำลังถูกจับตามองและสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก บัสพลิกคว่ำลงข้างทางในโครเอเชียปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตสิบรายได้รับบาดเจ็บสี่สิบสี่คน ขับคนขับนั้นปรากฏว่าเกิดการหลับในเกิดขึ้น เกิดเหตุรถบัสพุ่งลงข้างทางและพลิกคว่ำในโครเอเชีย นะครับในช่วงรุ่งสางวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งดูเหมือนว่าคนขับรถจะหลับในทำให้มีคนเสียชีวิตถึงสิบรายได้รับบาดเจ็บสี่สิบสี่ราย ในจำนวนนี้นะครับบางรายอาการค่อนข้างจะหนัก ในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเตือนเกาหลีใต้นะครับฝุ่นเนพาส ตักนะฮะขึ้นฝั่งยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม นะครับ ไม นิชินะครับสำนักข่าวในมิชิรายงานว่าหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ออกมาทำการเตือนอย่างเป็นทางการว่ามีไต้ฝุ่นลูกหนึ่ง กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ญี่ปุ่นคาดว่าจะถึงฝั่งยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปและจะทำให้เกิดฝนตกหนัก ลมกรรโชกแรงนะครับในพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับเฉียงใต้ของประเทศ นะครับตั้งแต่ยี่สิบหกเวลายี่สิบหกกรกฎาคมในวันที่ในสามนาฬิกาไต้ฝุ่นเนพาตัก ซึ่งเป็นไต้ฝุ่นลูกที่แปดของปีนี้อยู่บริเวณทางตะวันออกของญี่ปุ่น และมุ่งหน้าขึ้นสู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ เคลื่อนตัวเข้าด้วยความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความกดอากาศอยู่ที่เก้าร้อย เก้าสิบสอง เฮกโตปาสกาลนะครับหน่วยงานอุตุนิยมระบุว่าไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวจะทำให้เกิดสภาวะการแปรปรวนในพื้นที่ทางภาคเหนือ และทางตะวันออกพร้อมเตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดดินถล่มน้ำท่วมและมีคลื่นรุนแรงกลางทะเล ในขณะที่จีนก็ วอนสหรัฐอเมริกานะครับหยุดสร้างภาพจีนเป็นปีศาจ ระหว่างพูดคุยกับระดับรัฐมนตรีนะครับปักกิ่งเรียกร้องให้หยุดสร้างภาพจีนเป็นปีศาจระหว่างการพูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเวนดีเชอร์แมนเจ้าที่ระดับสูงสุดภายใต้ คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดน เชอร์แมนเดินทางมาถึงเมืองเทียนจินนะครับเพื่อแสวงหาแนวทางป้องกันความสัมพันธ์ระหว่าง สองมหาอำนาจนะครับทางเศรษฐกิจของโลกเลวร้ายลงไปเรื่อยๆจาก หลายๆประเด็นตั้งแต่ความมั่นคงทางไซเบอร์ไปจนถึงสิทธิเรื่องของมนุษยชน สหรัฐนะครับ กระทรวงการต่างประเทศของจีนอธิบายว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศอยู่ในสภาวะจนมุมเผชิญกับความยากลำบากใหญ่หลวงเชอร์แมนพบกับหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน นะครับสัปดาห์ที่แล้วสหรัฐระบุว่าเขามีความหวังจะพูดคุยเพื่อเปิดโอกาสให้ปักกิ่งเห็นว่านะครับการแข่งขันที่มีความรับผิดชอบและสร้างสรรค์เป็นอย่างไรแต่ต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สัปดาห์ที่แล้วสหรัฐอเมริกาได้มีการรวบรวมเหล่าพันธมิตรรวมถึงสมาชิกนาโตออกคำแถลงการ ประณามร่วมต่อต้านโจมตีนะครับทางไซเบอร์ครั้งใหญ่จากจีน นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นฮะหินถล่มจากยอดเขาทับสะพานขาดครึ่ง นะครับรถยนต์พังฆ่าชีวิตเก้ารายในอินเดีย ผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเก้ารายฮะก็ปรากฏว่าเกิดเหตุดินถล่มจากยอดเขาแห่งหนึ่งในรัฐ หิมาจัลประเทศทางภาคเหนือของอินเดีย ทับสะพานขาดสองท่อนและรถยนต์ได้รับความเสียหายยับเยิน เหตุการณ์ระทึกนี้ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ นะครับ นักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่อื่นๆของอินเดียจากนั้นได้รับบาดมีผู้รับบาดเจ็บอีกหลายราย นะครับผู้เสียชีวิตก็เป็นนักท่องเที่ยวขณะที่นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีส่งสารแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต หินถล่ม นะฮะดังกล่าวถือเป็นเหตุการณ์ถล่มนะครับที่เกิดขึ้นในหลายจุดในรัฐหิมาจัลประเทศนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในอินเดียอินเดียโดนหลายยกฮะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยทีเดียวในขณะที่ฝรั่งเศสไฟเขียวฮะวัคซีนพาสปอร์ต สู้โควิด สิบเก้า เมินเสียงประท้วงนับแสนคน รัฐสภาฝรั่งเศสอนุมัติเริ่มการใช้ หนังสือรับรองนะครับ การฉีดวัคซีนหรือว่าวัคซีนพาสปอร์ต เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีการประนีประนอมระหว่างสมาชิกสภานิติบัญญัติหรือสภาล่างและวุฒิสภา บรรลุข้อตกลงพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากฝรั่งเศสถูกสั่นคลอนอีกครั้งจากการประท้วงต่อต้านกฎหมายดังกล่าวซึ่งทำให้ คนออกมาประท้วงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน หลายสิบคนถูกจับกุม เอ็มมานูเอลมาครองได้ออกคำสั่งว่าหนังสือรับรองสุขภาพ สิ่งที่ยืนยันว่าได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบแล้วนะครับหรือมีการตรวจเป็นผลลบ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับในบางสถานที่ในฝรั่งเศสเช่นเช่น โรงภาพยนตร์แล้วก็ไนท์คลับ ในขณะที่เอ็มมานูเอลนูกรองมาครองนะครับก็มีการโจมตีกลุ่มผู้ประท้วง บอกว่า คนที่ไม่ยอม ปฏิเสธ นะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชี้ฆ่าชีวิตผู้อื่นจากความเห็นแก่ตัว นะครับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะครับของฝรั่งเศสนะครับได้ยืนยันเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม โต้แย้งคนที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่าเป็นเรื่องของไม่ใช่เป็นเรื่องของเสรีภาพแต่เป็นเรื่องของการแพร่เชื้อกล้าชีวิตผู้อื่นนะครับผ่านความเห็นแก่ตัวไร้ความรับผิดชอบของ คนต่อต้านโควิดที่ติดเชื้อ นะครับมากรองกล่าวว่าการเยือนเฟรน โปลินีเซียนะครับว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดคิดเห็นในการแสดงออกแต่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเสรีภาพก็ต่อเมื่อยังไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนคนอื่นๆประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะโต้แย้งว่าเสรีภาพต้องอยู่บน จิตสำนึกหน้าที่ซึ่งกันและกันไม่ใช่เห็นแก่ตัวพร้อมยกตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งในโรงพยาบาลอาจได้รับการ ดูแลใส่ใจจากแพทย์น้อยลงเนื่องจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ต้องไปช่วย ผู้ติดเชื้อรายอื่น ไม่ยอมที่จะฉีดวัคซีน นะครับ ในขณะที่ชาวแคลิฟอร์เนีย เยาะเย้ย วัคซีนบนสื่อออนไลน์สุดท้ายติดโควิดจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ ชายชาวแคลิฟอร์เนียรายหนึ่งซึ่งเคยเยาะเย้ยถากถางนะครับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า บนสื่อสังคมออนไลน์จนเป็นที่โด่งดัง เสียชีวิตในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เขาชื่อสตีเฟน ฮาร์มอนวัย สามสิบสี่ ปี เสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคมณศูนย์การแพทย์โคโรนา เลเจนันนะครับอยู่ห่างจากลอสแองเจลิสขับรถไปทางทางตะวันตกราวประมาณหนึ่งกิโลเมตร นะครับก่อนหน้ารักษาตัวนะครับได้แชร์มุกตลกคำพูดถากถาง วัคซีนโควิด สิบเก้า หลายต่อหลายครั้งบนสื่อสังคมออนไลน์ในนั้นก็เขียนถึงบน Twitter เมื่อเดือนมิถุนายนว่า มีปัญหาสารพัด เก้าสิบเก้า อย่างแต่วัคซีนไม่ใช่สิ่งหนึ่งในนั้น นะครับ สถานีโทรทัศน์ เค ซี บี เอส ที วี รายงานว่าเขารักษาตัวในโรงพยาบาลบนสภาวะปอดบวมนะครับระดับออกซิเจนต่ำมากและสามวันก่อนเสียชีวิตเขาได้แชร์ภาพ ตอนที่เขาสวมเครื่องช่วยหายใจและร้องผู้ติดตามบนสื่อสังคมออนไลน์ช่วยสวดมนต์ภาวนาให้เขาหายป่วย สุดท้ายก็ตาย นะครับ ในขณะที่เกาหลีใต้ก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่อายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี หลังโควิด สิบเก้า ในรอบที่สี่ สามารถ นะฮะกระตุ้นคนแห่จองจนเว็บล่ม นะครับเกาหลีใต้เริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ที่สูงอายุนะครับระหว่าง ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี เพื่อเร่งการฉีดวัคซีนประชาชนไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ขณะที่ประเทศแห่งนี้กำลังดิ้นรนสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สี่ นะครับการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ประสบปัญหาติดขัดมายาวนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์ในเดือนนี้หลังเคสผู้ป่วยเชื้อใหม่พุ่งสูงเป็นสถิติใหม่กระตุ้นประชาชนแห่นะครับ แหนเข้ามารับการฉีดวัคซีนทำให้อุปทานนะครับ ร่อยหรอเว็บไซต์จองคิวนะฮะก็ปรากฏว่าล่มเลยทีเดียว ที่สำคัญวันนี้นะครับก็คือว่า หมอใหญ่ฮะสหรัฐอเมริกามุ่งหน้า บอกว่าสหรัฐอเมริกามุ่งหน้าผิดทางหลังเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งส่อกลับมาสวมหน้ากาก ฉีดเข็ม กระตุ้น สหรัฐอเมริกากำลังมุ่งหน้าไปผิดทางในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่เคสผู้ติดเชื้อรายใหม่บรรดาคนที่ยังไม่มีวัคซีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์สาธารณสุขของทำเนียบขาวเตือน นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา บอกว่าพร้อมเผยหน้าที่อยู่ระหว่างการพิจารณาทบทวนเข็ม กระตุ้นแก่บุคคลอ่อนแอและกลับมาสวมหน้ากากอีกครั้งหนึ่ง นายแพทย์เอนโทนี เปาซีที่ปรึกษาด้านการแพทย์ของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ว่าการกลายพันธุ์เดลต้ากำลังผลักให้เคสผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นตามพื้นที่ต่างๆที่มีอัตราการฉีดวัคซีนในระดับต่ำนะครับเขายอมรับว่าเวลานี้เจ้าที่สาธารณสุขกำลังเผชิญ เรื่องของการพิจารณาทบทวนการกลับมา ข้อกำหนดนะครับ คำแนะนำด้านการสวมหน้ากากสำหรับอเมริกันชนที่ยังไม่ยอมสวมหน้ากากเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งฉีดเข็มกระตุ้นแก่กลุ่มคนอ่อนแอ นะครับในสหรัฐอเมริกาศูนย์ข้อมูลแห่งชาติของ ซี ดี ซี ระบุว่า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็น หกหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเจ็ด รายต่อวัน นะครับค่าเฉลี่ยเจ็ดวันดีดตัวขึ้นเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายส่วนผู้เสียชีวิต สองร้อยแปดสิบสาม รายค่าเฉลี่ยเจ็ดวันเป็น เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบสาม คนนี่เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงในสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่ง จากนโยบายที่ยกเลิกการสวมหน้ากาก ยกเลิกการเว้นระยะห่างทางสังคม เนื่องจากวัคซีนขอไปโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น ที่สำคัญเราเห็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียจีน นะครับเกาหลีใต้และตอนนี้กำลังทะลักเข้าที่ญี่ปุ่นสำหรับพายุที่กำลังทะลักเข้ามาส่วนไทย นะครับก็เผชิญกับปัญหาเรื่องของพายุที่กำลังเริ่มเข้าเช่นกัน ในเชิงงานสังเคราะห์เชิงสถิติแล้วนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้น นะครับและผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกว่าหลักของสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินเดินไปเนี่ยมันผิดทางไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกทุกๆมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมยกเลิก สวมหน้ากากยกเลิกเปิดสถานบริการนะครับสถานที่ท่องเที่ยวปกติแล้วก็ไม่มีการสวมหน้ากากเดินทางไปอย่างพื้นที่สาธารณะกำลังจะเป็นปัญหาให้กับสหรัฐอเมริกาวันนี้คงเป็นคำตอบครับ เปาซีซึ่งเป็น ผู้ให้คำปรึกษาสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันตรงกันนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแย่ลง ระยะเวลาจากวันนั้นเนี่ยนะครับที่เปิดให้ปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่แย่ลงอย่างที่ นะฮะไม่แปลกใจสำหรับผมนะ ในขณะเดียวกันหลักคิดที่สหรัฐทำเนี่ยไทยเคยเอามาทำนะครับและก็ประสบความล้มเหลวเรื่องของการเปิดประเทศ สิงคโปร์เอาไปทำตอนนี้ปรากฏว่าสิงคโปร์ต้องทำการล็อกดาวน์ อังกฤษก็เอาไปทำ นะครับตอนนี้มีการประเมินว่าอังกฤษจะมีคนเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มากกว่า สองแสน คนต่อวัน เรื่องของมาตรการนะครับที่หวังว่าการฉีดวัคซีนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งเคยผิดพลาดมาแล้วในหลายๆประเทศแต่คราวนี้ นะครับอังกฤษนำไปใช้แต่ในสหรัฐอเมริกาก็กำลังประกาศออกมาแล้วว่าล้มเหลวนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับจาก สี่พันห้าร้อย จาก หมื่น หมื่นสอง ขึ้นมาเป็น สองหมื่นหกพัน ขึ้นมาเป็น สามหมื่นหกพัน สี่หมื่น กว่าตอนนี้ หกหมื่น กว่าต่อวันซึ่งเป็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในประเทศไทยนะครับถ้ารัฐบาลยังคงไม่เลิกหลักคิดเปิดประเทศ ซึ่งเป็นตัวแปรต้นที่สร้างปัญหานะครับสิ่งที่ตามมาก็จะเกิดวิกฤตศรัทธาและปัญหาต่างๆจะพอกพูนเพราะตัวแปรต้นผิดตัวแปรตามจึงผิดไปด้วยนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนา
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเมกาทอแสงเรืองอารามชางามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Kisante, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the palm tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream. After I love at sundown.
The birds come to the net, a P C P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze, the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง เอาเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป